อย่าบิดแรงนะเนี่ยบิดแค่นี้พอมันไม่ออกมาดูเลยเนี่ย ไหนลองได้ลองลองลองเบิ้ลเขาเรียกเบิ้ล แค่นิดเดียว มือนี้เตรียมไว้ที่เบรกดิเราต้องเตรียมพร้อมนะแข่งไม่ได้ลอยหน้าลอยตา นิดนิดอย่าอย่าค้าง
ป๊าป๊าจะจับข้างหลังไว้ เพราะว่ากลัวดาลง เต้นรอบเมืองเลยน้ำน้ำ
มันไม่มี อันนี้ต้องเตรียมตัวก่อนใช่ไหมคะน้องอันดา ใส่ทุกคนต้องป้องกันไว้นะคะ
แต่ไม่มีถุงมือเลย
เดี๋ยวเรามีถุงมือแล้วก็ สนับเข่าสนับศอก
ไม่รู้หมวกกันน็อกมีหรือเปล่าคุณคุณเหมือนมี แต่ว่าหาเลย
ไปดูหมวกกันน็อกมาสิ
แต่แต่ว่าหาแล้วมันไม่เจอ
หมวกทหารหน้าบ้านอ่ะ
สวมแขนเข้ามา สวมแขน
ไม่ แม่หนูรู้แล้วไอ้หมวกนั้นไงที่เราซื้อให้อ่ะ
เหรอคะ
สวมเข้าไป
ไอ้ที่มันใส่ขี่จักรยานได้อ่ะ
สวมเข้าไป
ใช่ไหม
มีหมวกด้วยหนูจำได้ เนี่ย
มีไหม
เซตเนี้ยมีหมวกด้วย
ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าหมวกมันหาย
ใส่ใส่ดี
ใช่ไหมมันเหมือนมันมีแต่ว่าหมวก
ตอน ตอนขับต้องมีสตินะเข้าใจป่ะเบรกคือเบรก
สติมาปัญญาเกิด
ไงสติมาปัญญาเกิด
สติมาปัญญาเกิด
ถ้าถ้าถ้าขี่ได้ก็จะพาไปแข่ง
เหมือน ขี่ได้ไม่ต้องพาไปแข่งก็ได้ แข่งอยู่บ้านเหรอ
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเตรียมตัวให้น้องก่อน
แข่งกับป๊าป๊าอยู่บ้านอ่ะ ก็ฝึกไงฝึกอ่ะ
นี่ก็คือเตรียมความพร้อมแล้วนะคะ
ถอยหลบก่อนจะสตาร์ทเครื่องเหยียบตรงนี้
รองเท้าว่าจะเป็นรองเท้าศอกและเข่ากันเรียบร้อยแล้วนะ
เอาขาตั้งขึ้นก่อนขึ้นนะ
นี่
ยกขาตั้ง
โอเคค่ะ
ไปเลี้ยวซ้ายไป
เดี๋ยวแล้วเนี่ย
บิดดิ ยันได้ยันได้เวลาเลี้ยวเราก็ยันบิดดิไป บิดดีบิดดิเฮ้ยบิด เออมันก็บิด เอาเบา เลี้ยว
โอเค โอเค
ยันเด็กยันเด็ก
ยังไง
จะดับทำไมอ่ะ
พอได้ไหม พอได้ป่ะ มันเป็นยังไงเครื่องโอเคป่ะ
นั่นแหละ โอเค
ไหนหันมาหันหันชมเพื่อนๆก่อน ไหนเอาแล้ว
โอ้
น้องดา บอกเพื่อนๆก่อน ฝากติดตามหน่อยเร็วบอกเพื่อนก่อนเป็น
ฝากติดตามกดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้น้องเลยนะคะ
บ๊ายบาย